สวัสดีค่ะ พบกับเชอรี่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เชอรี่มาดึกค่ะ ก็คือวันนี้เป็นวันที่ 3 กรกฎาคม ปี 2022 นะคะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยเป็นหัวข้อเดียวเกี่ยวกับเรื่องของที่เพื่อนๆถามมา ก็คือฟินแลนด์กับสวีเดนเขาเตรียมเข้าเนโต้ค่ะ ในคำถามก็คือเขาถามว่าตุรกียอมรับภายใต้ข้อตกลงเรื่องกลุ่มชาวเคิร์ก แล้วก็มีการส่งผู้ร้ายที่หลบซ่อนอยู่ในประเทศให้กับตุรกีและจะไม่แทรกแซงสนับสนุนพรรคฝ่ายค้าน สัญญาของพวกเขาเนี่ยต้องดำเนินการให้เห็นก่อนไหม และถ้าเกิดไม่ทำตามหลังเป็นสมาชิกไปแล้วเนี่ยจะจัดการอะไรได้ค่ะ ซึ่งเชอรี่ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมจากคำถามด้วยนะคะ ก็คือจากที่เห็นในข่าวเขาบอกว่าฟินแลนด์กับสวีเดนเนี่ยก็ใช่ว่าเขาจะยินดีที่อยากจะเข้าไปในเนโต้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับข่าวนี้นะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ก่อการร้าย จริงๆเนี่ยกลุ่มของผู้ก่อการร้ายมันมีเยอะแยะมากมายนะคะในรายละเอียดที่มันเป็นสงครามความขัดแย้งจากที่ผ่านๆมาเชอรี่เองก็จะเล่าแค่คร่าวๆนะคะของเรื่องนี้ ก็คือจะไม่ได้พูดถึงต้นเหตุที่มาความสัมพันธ์ของกลุ่มของผู้ก่อการร้าย หรือว่าใครจะไปลี้ภัยอยู่ไหนยังไงนะคะ ข่าวของหัวข้อนี้ก็คือพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าข้อตกลงเนี่ยที่ทำให้ฟินแลนด์กับสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกเนโต้ค่ะ คือก็ต้องขอพูดนิดนึงก่อนนะคะว่าเชอรี่ก็พยายามรวบรวมข้อมูลมานะคะ ถ้าหากว่าผิดพลาดตรงไหนยังไงก็ขออภัยล่วงหน้านะคะ แล้วก็ขอคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยค่ะ ซึ่งเชอรี่เองก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นการให้ข่าวที่แบบว่าเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ หรือว่าประเทศใดประเทศหนึ่ง ก็เนื้อหาก็ว่าไปตามข่าวนะคะ โอเคค่ะ จากคำถามนะคะ ที่ถามว่าตุรกีลงนามในสัญญากับสวีเดน แล้วก็ฟินแลนด์นะคะ พวกเขาต้องดำเนินการให้เห็นก่อนไหม แล้วเกิดไม่ทำตาม หลังเป็นสมาชิกแล้วจะจัดการอะไรได้ ก็ตอบคร่าวๆเลยนะคะ เปิดเรื่องเลยก็คือเผื่อใครทราบข้อมูลที่มาอยู่แล้วนะคะ ยังไงต้องรอเสียงรัฐสภาแต่ละประเทศ ซึ่งใช้เวลานานนะคะแล้วก็แน่นอนว่าแม้กระทั่งฝั่งของฟินแลนด์หรือว่าในสวีเดนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เห็นดีเห็นชอบกับข้อตกลงในสัญญาที่ตุรกีเขาลงนามร่วมกันค่ะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดนะคะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ทราบที่มาที่ไปนะคะเชอรี่ก็จะเท้าความก่อนก็คือตุรกีตอนแรกเนี่ยเขาคัดค้านวีโต้เพราะเขาเห็นว่าฟินแลนด์กับสวีเดนนะคะหนุนหลังกลุ่มชาวเคิร์ก PKK หรือว่าเป็นแหล่งกบดานให้กับกลุ่มนี้ถามว่ากลุ่มชาวเคิร์กคือใคร กลุ่มชาวเคิร์กคือกลุ่มติดอาวุธที่ตุรกีมองว่าเป็นผู้ก่อการร้าย หรือเรียกกันว่ากลุ่มกบฏชาวเคิร์กค่ะ ชาวเคิร์กจริงๆเขาก็เป็นชนชาติหนึ่งนะคะ ที่แยกกระจายตัวอยู่ตามรอยต่อของ 4 ประเทศในแถบตะวันออกกลาง โดยมีซีเรีย อิรัก ตุรกี และอิหร่านมากที่สุด แต่ว่าอันดับหนึ่งของ 4 ประเทศนี้นะคะ ก็คืออยู่ในตุรกีค่ะ ทำไมชาวเคิร์กเขาถูกมองว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายก็คือเขาพยายามที่จะต่อสู้นะคะ เพื่อที่ว่าเขาอยากจะปกครองตนเองมานานหลายสิบปีแล้ว อีกอย่างในตุรกีเขาก็มีชาวเคิร์กอาศัยอยู่มาก ซึ่งตุรกีเขาก็มองว่าอาจจะเกิดการเรียกร้องที่ต้องการแบ่งแยกดินแดนประกาศเอกราชจากตุรกีเกิดขึ้นค่ะ คราวนี้ภายใต้เงื่อนไขที่เขาตกลงกันนะคะ ของเนโต้เนี่ยก็คือทางตุรกีเขายอมรับ โดยลงนามร่วมกันของสัญญาข้อตกลงไตรภาคีเมื่อวันอังคารที่ 28 มิถุนายนสำหรับดำเนินการขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมนะคะ ในนั้นมีอะไรบ้าง 1. สหรัฐต้องยอมขายเครื่องบินรบตามคำขอของตุรกีตั้งแต่ตุลาคม คือเขาขอซื้อเครื่องบินขับไล่ F-16 ที่ผลิตขึ้นโดยบริษัท Lockheed Martin ค่ะ ก็คือขอไปจำนวน 40 ลำนะคะ แล้วก็ชุดอุปกรณ์ปรับปรุงเครื่องบินให้ทันสมัยอีกประมาณเกือบ 80 ชุด ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสหรัฐก็ไม่ได้ตอบอะไรนะคะ ตอนที่ขอ นอกจากบอกว่าการขายอาวุธทั้งหมดจะต้องผ่านกระบวนการตามกฎหมายที่จำเป็นค่ะ สรุปอันนี้คือเขาขายให้แล้วนะคะ หลังจากข้อตกลงเนี่ยยอมรับ 2 ประเทศเข้าเนโต้ขั้นตอนแรกค่ะ 2 คือสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์นะคะ ต้องยกเลิกข้อจำกัดในการจำหน่ายอาวุธให้กับตุรกี คือ 2 ประเทศนี้เนี่ยเขาเคยมีคำสั่งห้ามซื้อขายอาวุธให้กับตุรกีมาก่อนในปี 2019 นะคะ อันนี้เพื่อตอบโต้ที่ตุรกีเขาจู่โจมซีเรีย แล้วก็ปฏิเสธคำขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนในรอบนั้นด้วยค่ะ 3 2 ประเทศนี้นะคะจะไม่ให้การสนับสนุนกองกำลังติดอาวุธชาวเคิร์กในซีเรียหรือว่า YPG นะคะ ซึ่งตุรกีเขามองว่าเป็นกลุ่มที่อยู่เบื้องหลัง หรือว่าเชื่อมโยงกับ PKK พรรคเคิร์ก พรรคเคิร์กคือพรรคแรงงานเคอร์ดิสถานนะคะ เป็นองค์กรทางการเมืองของกลุ่มติดอาวุธชาวเคิร์ก ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ทางตอนเหนือของอิรัก แล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกีเป็นหลักค่ะ คือในอดีตเนี่ยเขาบอกว่าก่อกบฏในตุรกีมานานหลายทศวรรษนะคะ รวมถึงตุรกีเขาก็เชื่อว่ากลุ่มนี้เนี่ยก็คืออยู่เบื้องหลังของความพยายามก่อรัฐประหารค่ะ ก็ทวนใหม่อีกทีนึงนะคะ YPG กับ PKK คือกลุ่มชาวเคิร์กนะคะที่เป็นกองกำลังติดอาวุธเหมือนกัน YPG คือชาวเคิร์กซีเรีย PKK คือชาวเคิร์กพรรคแรงงานเคอร์ดิสถานนะคะ ปฏิบัติการในตุรกีและก็อิรัก ซึ่งต่อสู้กับรัฐบาลตุรกีค่ะสำหรับตุรกีนะคะ ทั้ง YPG และ PKK คือผู้ก่อการร้ายสำหรับสหรัฐและก็สหภาพยุโรปและบางประเทศนะคะ ยอมรับแค่ว่า PKK เนี่ยอยู่ในรายชื่อองค์กรก่อการร้ายของกระทรวงการต่างประเทศค่ะ ส่วน YPG เนี่ยก็คือทางสหรัฐกับสหภาพยุโรปเขาบอกว่าไม่ใช่ เพราะว่าความจริงสหรัฐสนับสนุนอยู่นะคะ รวมถึงประเทศอื่นบางประเทศในเนโต้ด้วยเพื่อต่อต้านกลุ่มก่อการร้าย ISIS ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า YPG เนี่ยมันเป็นองค์กรแยกอิสระจากกันกับ PKK นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของข้อตกลงนี้ค่ะ 4 สวีเดนและก็ฟินแลนด์นะคะ ต้องยืนยันว่า PKK คือกลุ่มองค์กรก่อการร้ายที่มีการระบุไว้แล้วโดยสหรัฐ สหภาพยุโรปและตุรกี ซึ่งสวีเดนและฟินแลนด์สังกัดอยู่ค่ะ 5 ฟินแลนด์กับสวีเดนจะไม่สนับสนุนเครือข่ายของเฟตุลลอฮ์กูเลนนะคะ อันนี้บางเว็บไซต์เขาก็เรียกกันว่าฟัตุลลอฮ์กูเลน แต่ว่าเอาที่เราเข้าใจกันเหมือนกันตรงนี้นะคะ ก็เชอรี่ขอเรียกเป็นเฟตุลลอฮ์กูเลนค่ะ เฟตุลลอฮ์กูเลนคือใคร คือจริงๆเขาก็เป็นบุคคลคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าเฟตุลลอฮ์กูเลนล่ะค่ะ เป็นนักการศาสนาแล้วก็เป็นนักวิจารณ์ทางการเมืองนะคะ ซึ่งเป็นคู่อริทางการเมืองของเอโดกัน ประธานาธิบดีของตุรกีเขาค่ะ แล้วก็กลุ่มนี้เนี่ยตุรกีเขาก็กำหนดให้เป็นกลุ่มก่อการร้ายอีกกลุ่มหนึ่ง รวมถึงเป็นกลุ่มที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้บงการเหตุพยายามก่อรัฐประหารในตุรกีนะคะ หรือว่ามีการพยายามตั้งกลุ่มตรงข้ามรัฐ เพื่อเป็นการล้มล้างรัฐบาล โดยตุรกีนะคะเขาก็จะเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มเคลื่อนไหวกูเลนนะคะ เพราะว่าเขามีเครือข่ายธุรกิจที่กว้างขวางมาก ทั้งสถาบันการศึกษา โรงเรียน มหาวิทยาลัย ธุรกิจขนาดใหญ่ สถาบันการเงินโรงพยาบาล แล้วก็องค์กรพัฒนาเอกชนในหลายประเทศทั่วโลกค่ะ รวมถึงยังมีเครือข่ายสื่อเพื่อใช้ประชาสัมพันธ์ความเคลื่อนไหวของกลุ่มด้วย 6 ฟินแลนด์กับสวีเดนนะคะ ต้องปฏิบัติตามกระบวนการส่งผู้ร้ายข้ามแดนให้กับตุรกี จริงๆก่อนหน้านี้นะคะ เออร์โดกันประธานาธิบดีของตุรกีเนี่ยเขาพูดขอไว้ว่าให้ส่งคนร้ายข้ามแดนอยู่ที่ 60 คน แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น 73 คน ซึ่งในบันทึกข้อตกลงเนี่ยมันไม่ได้กำหนดจำนวนการส่งคนร้ายข้ามแดนนะคะ เพียงแต่ระบุว่าฟินแลนด์กับสวีเดนนะคะจะต้องจัดการกับคำขอที่รอดำเนินการของตุรกีอย่างถี่ถ้วนและรวดเร็วค่ะ โดยคำนึงถึงหลักฐานข้อมูลข่าวกรองที่เตรียมไว้ของตุรกีตามอนุสัญญาว่าด้วยการส่งคนร้ายข้ามแดนนะคะ โดยสรุปเนี่ยหลังเซ็นสัญญาร่วมกันวันพุธที่ 29 มิถุนายน ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของตุรกีเขาก็ออกมากล่าวนะคะว่ากระทรวงยุติธรรมของสวีเดนและก็ฟินแลนด์เนี่ยเขามีไฟล์ข้อมูลจากตุรกี เกี่ยวกับบุคคล 33 คนที่ถูกกล่าวหาว่าเชื่อมโยงกับ PKK และเครือข่ายของเฟตุลละกูเลนนะคะ ซึ่งก็มีนักข่าวเนี่ยเขาก็ไปถามเออร์โดกันนะคะประธานาธิบดีของตุรกีถึงจำนวนตัวเลขในสัญญาตามที่เขาเคยขอไว้ว่ามันได้ตามนั้นหรือไม่เออร์โดกันเขาก็ตอบว่าสวีเดนกับฟินแลนด์นะคะสัญญาว่าจะส่งมอบผู้ก่อการร้ายข้ามประเทศ อาจจะได้ตามตัวเลขหรือไม่ได้นั้นนะคะ ตุรกีจะตัดสินใจเองค่ะ คราวนี้ก็ตอบคำถามอีกรอบนึงนะคะ คือในคำถามเนี่ย เขามีสัญญาดำเนินการอะไรให้เห็นก่อนไหมเกิดไม่ทำตาม หลังเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยจะจัดการอะไรได้คำถามนี้นะคะ ฝั่งของนักการเมืองฝ่ายค้านในตุรกีเขาก็ถามเหมือนกันนะคะ สัญญาที่ลงนามร่วมกันเนี่ยมีกฎหมายบังคับใช้ หรือว่ามีข้อตกลงเพิ่มเติม หรือมีพันธสัญญาอะไรบ้าง เพราะว่าหลังจากที่ฟินแลนด์กับสวีเดนเข้าสู่เนโต้แล้ว หากว่าเขาไม่ทำตามเนี่ยตุรกีก็จะไม่มีอำนาจใดๆอีกต่อไปค่ะ ในส่วนของข้อตกลงไตรภาคีที่บอกตอนต้นนะคะ ข้อตกลงนี้เนี่ยหมายความว่าทั้ง 30 ประเทศจะต้องเห็นพ้องต้องกันให้ผ่านขั้นตอนแรกเท่านั้น ขั้นตอนต่อไปยังต้องรอสมาชิกทั้งหมดของเนโต้นำเรื่องเข้ารัฐสภาของประเทศตัวเองค่ะ เพื่อให้ลงมติรับรองครั้งสุดท้ายนะคะ ซึ่งทางเออร์โดกันผู้นำตุรกีเองเนี่ยเขาก็พูดเองนะคะว่าลายเซ็นที่ลงนามร่วมกันมันไม่ได้หมายความว่าปัญหาต่างๆเนี่ยถูกสะสางแล้ว ยังมีเวลาเหลือเฟือไม่เร่งรีบ หากว่ารัฐสภาของแต่ละประเทศเนี่ยไม่อนุมัติ ก็แปลว่าไม่ได้ผลบังคับใช้อะไรเหมือนกันค่ะ ดังนั้นนะคะการลงนามร่วมกันน่ะมันก็ไม่ใช่ตอนจบของเรื่องนี้ แปลว่ายังมีเวลาเหลือเฟือนะคะ ถามว่านานแค่ไหน ตามข่าวบอกว่าน่าจะใช้เวลาร่วมปีนะคะ เพื่อรอมติของแต่ละประเทศเนี่ยมารวมกันอีกทีนึง พร้อมกับผู้นำตุรกีเขาก็ย้ำนะคะว่าถ้าหากว่าเขาไม่เห็นผลงาน เขายังคงสามารถบล็อกกระบวนการนี้ได้เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะในประเทศของฟินแลนด์กับสวีเดนเองเนี่ยเขาก็มีฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยออกมาคัดค้านนะคะ โดยรวมเขาจะพูดเป็นลักษณะว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่จบ อย่างของฟินแลนด์นะคะ ฝ่ายค้านเขาก็ค้านเรื่องที่ว่าจะยกเลิกข้อจำกัดในการจำหน่ายอาวุธให้กับตุรกี โดยเขาบอกว่าข้อตกลงเนี้ยมันไม่มีผลทางกฎหมาย ไม่ใช่ข้อตกลงที่รัฐสภาอนุมัติ รวมถึงยังไม่ได้มีการหารือกันภายในคณะกรรมการนะคะ ซึ่งทางของซาลาโมหัวหน้ากลุ่มของ Left Alliance เนี่ยเขาก็กล่าวในแถลงการบัญชี Twitter วันที่ 29 มิถุนายน หลังข้อตกลงนี้นะคะ โดยเขาบอกว่าจะไม่มีข้อผูกมัดใดๆระหว่างฟินแลนด์กับตุรกี ซึ่งระบุว่ากฎหมายของรัฐบาลฟินแลนด์เนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลง เพราะว่าเราจะไม่ขายอาวุธให้กับประเทศที่ทำสงครามละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะ ส่วนทางฝั่งของสวีเดนนะคะ เปียชอรีอดีตรัฐมนตรีของพรรคโซเชียลเดโมแครตในสวีเดนเนี่ยก็บอกว่าเนื้อหาของข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยเป็นความอัปยศสำหรับสวีเดน แล้วก็ความทรยศต่อชาวเคิร์กค่ะ เพราะว่ากลุ่มชาวเคิร์กซีเรียเนี่ยเขามีบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับไอซิสนะคะ รวมถึงคัดค้านการเข้าเป็นสมาชิกเนโตด้วยค่ะ แล้วก็ความคืบหน้าของสภาคองเกรสของสหรัฐเรานะคะ ก็คือวันที่ 2 กรกฎาคม ไบเดนเขาขอให้สภาคองเกรสเนี่ยอนุมัติเรื่องที่ฟินแลนด์กับสวีเดนเตรียมเข้าเนโตแล้วนะคะ ซึ่งการลงคะแนนเสียงเนี่ยต้องมีเสียง 2 ใน 3 ของวุฒิสภานะคะ คาดว่าจะได้รับเสียงหลังจากวุฒิสมาชิกราวๆ 80 คนลงนามในจดหมายรับรองตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วค่ะ โอเคค่ะ ก็สรุปกับข่าววันนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเชอรี่แปะลิงก์ที่มาให้ไว้ใต้ชื่อคลิปวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามความคิดเห็นจากเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ